สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรอยมี่ สารมาเซ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ท่าที่ 1 ท่าที่ 2 ท่าที่ 3 เปลี่ยนข้างนะคะ ท่าที่ 5 เปลี่ยนข้าง ท่าที่ 6 เปลี่ยนข้าง ท่าที่ 7
สวัสดีทุกคน
เปลี่ยนข้าง
เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ
ท่าที่ 6
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO
ท่าที่ 9
ข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด
เปลี่ยนข้าง
EIEIO ตรงนี้ก็กาบกาบตรงนั้นก็กาบกาบ
ท่าที่ 7
นี่ก็กาบโน่นก็กาบทุกที่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO
เปลี่ยนข้าง ท่าที่ 8
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงม้า EIEIO ตรงนี้ก็ฮีฮีตรงนั้นก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮีทุกที่ก็ฮีฮีรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO และข้างในฟาร์มเขาเห็นฝูงวัว
ขอบคุณค่ะคำสมิดา บ๊ายบาย
EIEIO ตรง